สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ มื้อนี้นะคะ มีสาวส่ำน้อยก่อนหน้านี้เพิ่นไปฉีดซิลิโคนเหลวมาในคลินิกที่ถูกต้องตามกฎหมายที่จังหวัดขอนแก่นเด้อ คุณหมอเก็บสตังค์ไป 50,000 กว่าบาท แล้วก็กลายเป็นหน้าซาลาเปา หน้าห้อย หน้าบ่งามเลย หน้าเสียหายหลาย ด็อกเตอร์เซปิงบ่เข้าใจเลยเด้อ ปัจจุบันนี้ทำไมเมืองไทยเฮานี่คุณหมอบ่มีจรรยาบรรณ บ่มีจริยธรรมกันแล้ว น่ากลัวหลาย อย่างกับเอื้อยนางผู้นี้อายุ 57 ปีแล้ว ผ่านไป 1 เดือน หน้าบ่เป็นซาลาเปาแล้ว แล้วก็สามีฮักมากขึ้นเท่าใด ต้องมาถามเพิ่นเด้อค่ะ แม่นบ่คะเอื้อย 1 เดือนแม่นบ่
แม่นค่ะ
จั่งใดบ่เข้าแจ้งความ
ก็นึกว่าแต่เพิ่นให้เซ็นอิหยังแล้ว แล้วก็สิไปแจ้งความก็บ่มีประโยชน์
แจ้งได้ค่ะ ฮ้อง สคบ ได้ค่ะ อย่าให้หมอเนี่ยทำร้ายประชาชนแบบนี้ ด็อกเตอร์เซปิงบ่ปลื้มเลย สามีฮักมากขึ้นแม่นบ่
ฮักมากขึ้นค่ะ
เพิ่นว่าจั่งใดคะ
ตัดสินใจบ่ผิดเลยที่เธอไปเฮ็ดมา
สามีบ่ฮู้เรื่อง ตัดสินใจมาแม่นบ่ ค่ะ หนีสามีมา
เพิ่นเลยบอกว่า โอ้ ดูดีขึ้น เธอตัดสินใจบ่ผิด ฉันจ่ายให้เลย
โอ้ย แม่นบ่ ได้สตังค์คืนจากสามีหมดทุกบาททุกสตางค์เลยที่จ่ายไป
ค่ะ ลูกก็บอกว่า แม่ หน้าคือดีขึ้นแท้ คือเป็นเด็กน้อยแท้ แม่ค้าในตลาดบอกว่า อุ้ย ไปทำอะไรมา ทำไมหน้าเรียวเล็กอย่างนี้ล่ะ ว่าซั่น
ว่าซั่นเนาะ ปลื้มหลายบ่คะเอื้อยคะ
ปลื้มค่ะ
เฮาดึงหน้าให้เอื้อยสามส่วน ดึงหางคิ้วหางตาขึ้นให้เนาะเก็บถุงไขมันใต้ตาล่างให้เก็บร่องแก้มให้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดึงช่วงแก้ม
ค่ะ
แล้วก็มาดึงเหนียง ส่วนที่สี่เนี่ย เฮาดึงคอให้ด้วย
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เนี่ย เขาบ่แม่นว่ามีการดึงคอพร้อมดึงหน้ากันเด้อ เฮ็ดได้บ่หลอกลวง แต่ว่าปัจจุบันนี้นี่ถูกหลอกลวงกันหลายโพด
ค่ะ
อย่าไปถูกหลอกเด้อ ว่าเขาสิดูดออกให้ได้เนี่ย บ่ออกค่ะ แล้วก็เจ็บตัวเสียใจ
ค่ะ
ให้คะแนนตัวเองเนี่ย 57 เหลือเท่าใดคะเอื้อยคะ
โอ้ เหลือ 35 ค่ะ
ก่อนทำเนี่ยเอื้อยบอกว่าอยากสิเหลือ 47 แม่นบ่
ค่ะ
แล้วจั่งใดเหลือ 35 แล้วคะมื้อนี้ เกินคาดแม่นบ่
เกินคาดค่ะ งามอีหลีค่ะ บอกลาความแก่ บอกลาความเหี่ยว บอกลาความหย่อนคล้อย บอกลาเหนียงหย่อนยานค่ะ บอกลาหน้าซาลาเปาค่ะ บ๊ายบาย คุณหมอที่หลอกลวง ไม่มีจรรยาบรรณ
ไร้ซึ่งจริยธรรมค่ะ อย่าทำร้ายประชาชนอีกเลยนะคะ ขอร้องเถอะค่ะ
โอ้ มีความสุขมากเลยค่ะ แล้วก็คนรอบข้างหรือว่าแฟนก็ เขาก็บอกว่า "โอ้ ดูเด็กมากเลย" อะไรอย่างนี้นะคะ ทีแรกที่ว่าจะมาแอบทำ พอทำไปให้เขาเห็นแล้ว เขาก็เลยบอกว่า "เออ ฉันจ่ายให้เลย" เขาบอกอย่างนี้ค่ะ ฝากขอบคุณดร.เซปิงมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็คณะทีมงานทุกคน แล้วก็คณะแพทย์ทุกคนค่ะ กราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ <laughs>